สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ได้ฤกษ์ได้ชัยนะ แวะมาหาแล้วก็ทักทายแล้วก็นำสมการเก่ามาฝากก่อนนะคะ โดยหน้าที่นี้เนาะดิฉันย้อนกลับไปในงวดที่ผ่านมา 17 มกราคมนะคะ ซึ่งดิฉันให้สมการแบบแปลกใหม่ไป แต่ก็มีสมการเดินนะคะ นั่นก็คือสมการที่เราหาตัวตัดดับ ซึ่งจะเป็นสมการแผนกบนล่างดิฉันขออนุญาตไปล่วงหน้าเลยนะคะ ณตรงนี้นะมันจะมีที่ย้อนไปอยู่ประมาณเท่าไหร่2 4 6 8 เกือบ10 งวดนะคะคุณผู้ชม แล้วงวดที่ผ่านมานะงวดที่ผ่านมาคือเราจะหาตัวตัดดับ4ตัวใช่ไหมแล้วมันจะเหลือตัวคงเหลืออยู่6ตัว แต่หน้าที่นี้เนี่ยก็คือเป็นสมการบนล่างในแผ่นชีตนี้ดิฉันจะเปิดเฉพาะแผ่นชีตล่าสุดนะคะ ซึ่งนะคุณดูว่าผลลัพธ์ในงวดที่ผ่านมานั้นออกอะไรสำหรับ6ตัวนะคะ ออก8 7 8 9 7 2 แล้วก็02 ซึ่งมี2บนล่าง แต่หน้าที่นี้นะคะ บนเขาไม่มีเลข7นะออก9 7 8เอา9 7 2นะแล้วก็02 สมการตัวนี้นะคะ มาในแผนกล่างนั่นก็คือ02มาล่าง ซึ่งดับจะมี3579ใช่ไหมคะท่านผู้ชม ทีนี้นะดิฉันไปล่วงหน้าเลยสำหรับสูตรนี้ ถ้าใครดูไม่ทันว่าเป็นลักษณะอะไรยังไงให้ดูในงวดต่อไป แต่ถ้ายังไม่เข้าใจถอยหลังไปดูในงวดที่ผ่านมานะคะสำหรับสูตรตัดดับนี้ ดิฉันขออนุญาตมาแผ่นชีตใหม่ โดยที่เราจะยกสมการทั้งหมดอยู่6หลักนั่นก็คือ8 7 8 9 7 2ดังนี้นะแล้วก็02ล่าง โดยเราหาตัวตัดดับ110 10หน่วยรวมกัน โดยไม่มีทดหน้าทดหลังนะ9บวก7เป็น16ใส่6 7บวก2ได้เท่าไหร่คะ7บวก2ได้9นะเพราะฉะนั้นเนี่ย6กับ9รวมกันได้เท่าไหร่ นะคะ6บวก9ได้15ได้5เป็นตัวแรก5แล้วก็บวก2ก็เป็น7นะ7บวก2ได้9นะคะแล้ว9ก็บวกอีก2ก็เป็น11เพราะฉะนั้นตัวดับจะมี5 7 9 1ดังนี้อันนี้คือตัวดับนะดับคืออะไรดับคือคัดออกตั้งแต่0ถึง9สมการมันก็จะเหลือแค่0 1 0 1 2 3 4 5มี5 5มาดับแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เหลือ6 7แล้วก็8 6นะคะเดี๋ยวนะ5เพราะฉะนั้นนะไม่มีเลข1นะคะเอาใหม่0แล้วก็2 3 4 6 8 อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นจะเหลือ 0 2 3 4 6 8 นะ เป็นสมการบนล่าง นะ ณ ที่นี้เนี่ยท่านผู้ชมก็ไปหาตัวเด่นของแต่ละแผนกบนล่างแล้วก็มาจับเอา อันนี้ก็คือเป็นสมการเก่า เล่าใหม่นะคะ ต่อในงวดที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 นะ เป็นไงผ่านไป 1 เดือนไวเหมือนโกหกปีใหม่ 69 เป็นไงคะสะบอกสะบอมกันบ้างไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหม คุณเห็นสถานการณ์ ของความไม่แน่นอนไหม ความไม่แน่นอนคืออะไร คุณเห็น เรื่องของทองไหม นะ มันขึ้นไปแต่ถึง 81,000 เกือบ 82,000 นะคุณผู้ชม แล้วมันก็ร่วงลงมาเหลือ 74,000 เนี่ย มันคือความไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเชื่ออะไรเดี๋ยวคุณอย่าไปเชื่อ เพราะฉะนั้นคุณใช้ดุลพินิจและวิจารณญาณนะ อะไรมันไม่มีง่ายนะคะ แต่สำหรับทองคำมันยังเป็นสิ่งที่แบบว่า ทั่วโลกนะ เขายึดถือ แล้วก็สามารถ แบบว่าคือต่อให้มันลดอ่ะยังไงมันก็มีวันขึ้นนะ ยังไงเราก็ได้ถือมันไว้นะ แต่อันนี้ไม่รวมถึงพวกที่ไปซื้อแบบในระบบออนไลน์ ในระบบแบบว่า ซื้อแบบการเทรดแบบการเขาเรียกว่าอะไรเก็งกำไรอันนี้ไม่เกี่ยวนะ เราหมายถึงว่าถ้าเราซื้อแบบ เป็นแท่งเป็นรูปพรรณเป็นอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราก็ได้ถือมันไว้ถือครองมันไว้แล้วคุณย้อนไปตั้งแต่สมมติว่า20ปี30ปีเนาะ คุณก็จะเห็นว่า ต่อให้มันลง มันก็ลง ไปไม่นานมันก็มีทางขึ้นแล้วขึ้นมามันก็ จะมีวันที่มากกว่าเดิมอยู่ดีนั่นแหละนะ หมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่ short term ใช่ไหมเขาเรียกว่า long term แล้วก็ณตรงนี้ เดี๋ยวนี้อะไรมันก็ไม่แน่นอน คนที่ไม่มีก็ไม่ต้องไปเครียดนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ธนาคารอะไรที่ดีที่สุดคุณรู้ไหมตอนนี้ธนาคารอาหาร อาหารเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตธนาคารอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าคุณมีที่มีทางคุณปลูกผักเล็กๆน้อยๆต่อให้คุณไม่มีเงินไม่มีทองคุณก็ยังมีกินคุณมีข้าวกินคุณมีผักได้กินคุณสามารถมี เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาเอาไว้เป็นอาหารได้ แต่คุณเบื่ออาหารนะฉันเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่แล้วฉันเบื่อฉันก็ไปแลกเปลี่ยนกับคนอื่นโดยการนำไปจำหน่าย หรือว่าไปแลกกันเองอ่ะสมมุติคนนั้นอ่ะเพื่อนฉันปลูกผักใช่ไหมอ่ะฉันปลูกผักนี้อ่ะก็แลกกันนะเธอเลี้ยง ไข่ไก่ใช่ไหมฉันเลี้ยงปลาดุกนะอ่ะวันนี้ฉันอยากกินปลาเผาอ่ะเธออยากกินไข่ไก่ทอดไหมเอามาแลกกันได้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็เหมือนกับเชิงจินตนาการแล้วก็พูดพร่ำเพรื่อไป แต่บางทีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคนเราเมื่อมันถึงจุดสูงสุดอ่ะมันจะวกวนกลับไปในจุดเดิมคุณนะเราอาจจะไปถึงจุดสูงสุดของโลกพัฒนาการละทีนี้อาจจะย้อนยุคกลับไปในสมัยดึกดำบรรพ์คือไปหาผักหาไม้กินตามป่าตามเขาแบบเดิมก็ได้นะอันนี้ก็ไม่แน่นอนนะคะ อ่ะกลับมาที่เปรียบเทียบตรงนี้คืออะไรเหมือนสมการตรงนี้คุณเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยอดีตที่ผ่านมามันอาจจะเดินนะอนาคตดิฉันไม่การันตีนะคะเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณใครวิจารณญาณมันนะคะเงินอยู่ในกระเป๋าคุณนะคุณต้องพิจารณาก่อนที่จะ ควักมันออกไปนะคะสมัยนี้ด้วยยิ่งซ้ำนะโอเคขอบคุณที่รับชมรับฟังเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในสมการต่อไปละกันสวัสดีค่ะ